เอา <laughs> โอ้ยมาคุณยายมาหอดนั่ง
เอาสนุกเนาะมาหาข่อย
นั่งหัวยุ่มยุ่มอยู่เว้ย <laughs> เอาสวัสดีครับคุณยายนางสวัสดีคร
จ้าสวัสดีค่ะ
ับ เอาบาทนี้นะครับมือนี้ก็มา
อืม
ตามต่อแนวทาง ตัวเลขของคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม หลังจากที่งวดที่ผ่านมาโอ้ตัวเลขคุณยายเนาะครับเนาะ
อืม
ศูนย์ห้าไม่ต้องกลับ
เต็มเต็ม
แค่ขยับขึ้นบน
วิ่นตรงนี้ล่ะก็จะขยับขึ้นบ้านขึ้นล่างขึ้นบนนี่ละวิ่นนะ
ครับผมเอาแต่ว่าโอ้แต่ว่าล่างนี่คุณยายเลขเด่นคุณยายเนาะ
อืม
ล่างเด่นแปดรองศูนย์
อืม
ออกศูนย์แปดเต็มเต็ม
เย้ยว่าสันแล้วข่อยว่า แต่ว่าข่อยว่าอันบุ้ยอันอาจารย์ใครเนาะ
ครับ สามตัวแตก
ข่อยน่ะ เออ
ครับ
ข่อยน่ะเก้าเนาะแล้วแปดเนาะ
อืม
โอ้ยข่อยเดียใจจักสิว่าแนวใด
โอ้ยตาป่านนี่กะคักว่าแห้งแล้วล่ะครับคุณยายนางครับ
อืมอืม บ่ล่ะอยากเอาคือเพิ่นสามโตนแหม่อืม
ฮะ โอ้อยากได้สามตัวแตก จัดไปสันครับงวดนี้เดี๋ยวคุณยายไปคัดสามตัวมาเน้นๆเด้อ
อืม
ไปคัดสามตัวมาเน้นๆเลยงวดนี้ เอาให้สามตัวแตก เนาะบาทดีสิได้ แล้วตัวสถานปฏิบัติธรรมเฮาน่ะ
แล้วตัวเขาก็มาถามเอาดิแล้วดิเงินเสกเขาหาพันเดี๋ยวนี้นะ
เอาผู้ใดมาถามเอา
เอ้ารถแม่โคนตัวเนาะแม่แม่กระจายผมเนี่ยเปียงค่าน้ำมันนู่นนั่นนี่แต่ว่าเขาก็โอนเงินเขาผู้ละพันสองพันอยู่แต่ว่ามันมันเร็วเกินไป
อื ม ครับ
รอฮอดวันที่สี่ที่ห้า
รอ รอแป๊บหนึ่งก่อนเนาะบอกเพื่อนทาบ้านนี้ก็
ค่ะ จ้า
เอฟ ซี โทรมาหาหลายบ่ครับ
หลายโพดหลายเดียวเจินไฟเหมือเจินได้ไปชาติไม่แล้วตรงนี้
ครับ คุณยายจำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่
ได้
เบอร์เบอร์โทรคุณยายนางเอาเบอร์ใดครับคุณยาย
เอาอันศูนย์แปดห้าสามสองหนึ่ง เอ่อ แปดสี่แปดห้า
ครับ
เอา
ศูนย์แปดห้าสามสองหนึ่ง
เออ เออ
แปดสี่แปดห้า
แปดแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปด
ฮะ
แปดหนึ่งแปดห้า
อ๋อเอาเอาไหมครับคุณยายเอาไหม
เออเออเออ
ศูนย์แปดห้า
แมน
สามสองหนึ่ง
แมน
แปดหนึ่งแปดห้า
โอเค
เอาชัดเจนนี่คือเบอร์โทรคุณยายนางนะครับ เอซี่ก็ถามหลายหลาย
หลายตัว
ครับเดี๋ยวกระสิลงเบอร์ไว้ใต้คลิปอีกรอบนึงอยู่ดอก
จ้า
นะครับ บัดนี้ แต่ว่าในส่วนของคนมีโชค เอฟ ซี คนมีโชคก็มี ไม่เฮ็ดบุญกับคุณยายอยู่ดอก
จ้า
คร่าวๆน่าจะสองพันล่ะครับแต่ว่าบ่ทันได้ไปเบิกอยู่
อืม อืม
เดี๋ยวถ้าจะไปเบิกแล้วก็สิเอามาให้คุณยายล่ะแต่ว่า มื้อนี้ก็มาเอาเลขฝาก เอฟ ซี สกอน
ให้ไปเป็นแนวคิด
นะครับ ครับให้เป็นแนวคิด ต่องวดคุณยายคำนวณคร่าวๆแม่นบ่ให้ชุดเด่นให้ตัวเด่นตัวร่องทั้งบนและก็ล่าง นะครับ แล้วก็ให้บนสี่หางล่างสี่หาง บัดนี้ให้เวลาคุณยายสองมือเดี๋ยวเด้
จ้า
เป็นยังไงเนาะเหตุการณ์บ้านเราไปบาดนี้
เฮ็ดแล้วกลางบ้านก็ได้
การบ้านเฮ็ดเรียบร้อยแล้วบ่
จ้า
มีหยังเปลี่ยนแปลงเข้ามาบ่ครับ
บ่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 มีเปลี่ยนแปลงมีแต่สิเพิ่ม
<laughs> คือวางสั่นเนาะบาดนี้
มีแต่สิเพิ่ม
คัน
ย่า
คันคุณยายเพิ่มบาดนี้ผมสิได้ไปหากระดาษ เอสี่
อื
A A
มเออเออเออหั่นล่ะลูกหล่ะอันนั้นล่ะเอซีนน่ะ
เอสามที่บาทนี้ ครับ <laughs> ตอนนี้สมุดจดนี่ก็เต็มหน้าพอดีแล้วบนสี่หางล่างสี่หาง
จ้า จ้า
ครับ
อืม
แล้ววันนี้ เอาหาหยังเดี๋ยวนี้คุณยายนาง
เอาหาเบอร์
ฮะ
หาเบอร์โทรศัพท์เจ้าของ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยหาก็ได้ดอก
เออจ้าเอาเพราะว่าอันแม่น่ะมันมีสองเบอร์แม่นาย
ครับ ครับ
อันเอาเอาว่าไป
ครับเดี๋ยวค่อยหาก็ได้ดอก
จ้าจ้า
เนาะเดี๋ยวค่อยหาอันนี้ก็ได้ที่หลังก็ได้เพราะว่าเขาให้อ่า เอฟ ซี ไปเบอร์หนึ่งแล้วเด้โทรเบอร์นั้นก็สิได้อยู่ดอก
จ้า อืม
บาดนี้อ๋อลืมไป power bank
อืมอยู่ไสบัด
ผมนึกว่ามันใจบุญเอาของมาให้แล้ว
บ่บ่ใจบุญบ่ทันมา
อื ม
เห็นกันแต่มื้อนั้นแล้วใจบุญยังบ่มา
บ่ บ่
อีเอ่อบ่ทันนอนฝันน่ะ
ครับเดี๋ยวผมสิไปตามมาให้ดอกครับว่าสันเพราะว่าซื้อมาเรียบร้อยแล้วผมก็จ่ายเงินไปแล้วล่ะ
จ้า จ้าจ้า
ครับจ่ายเงินให้ใจบุญไปแล้วครับ power bank นะ
อืม อืม
ครับก็สิไปเอา power bank มาให้คุณยายละบัดนี้
เออหนูก็หักในตรงนั้นโลดเด้อจ้า
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกผมซื้อมาให้
อืม
ครับบ่แพงดอกคุณยายเครื่องละ สามพัน นึง
เย้ยสาธุเคียงละสามพันน่ะบ่ลูกล่ะ
อ่าหกร้อยเจ็ดร้อยนี่แหละครับก็ยังก็คือถือว่ามาทำบุญกับคุณยายเพราะว่าคุณยายก็ขาดแคลนในส่วน power bank เนาะ
จ้าหกร้อยหกร้อย แมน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 
จักจังได้เหมิดไฟได้มานี่แหมเฮ้ยคุณยาย
จักจังได้ เออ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 ฮะ
อย่าให้เจ้าของเหมิดไฟดิ
เอาบ่เหมิดนี่ไฟน่ะไฟแม่บ่เหมิดแต่ไฟแนวอื่นมันเหมิดเนาะยาย
ฮะ บ่เอา เอาเอามานี่ในส่วนตัวเลขครับผม
ค่ะ
อ่ายังคงเป็นชุดเดิมบ่ครับ
แม่จ้าจ้า
มีมีเพิ่มเติมอีหยังมาบ่
บ่เออมีเพิ่มเติมแต่สี่สอง
โอ้มีเพิ่มเติม สี่สอง
จ้าเอาโค้งกลางกับโค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อค่อยสรุปสรุปบ่แม่นสรุปดิ
ครับ
สรุปเนาะ
อ๋ออันนี้ก็คือ
อืม
เพิ่ม สี่สองเข้ามาในส่วนล่างกันบ่ครับ
จ้าจ้า เอาเอาศูนย์แปดออกเอาที่สองเพิ่มเพราะว่าอันแม่ว่านะขั้น
ครับ เอาเดี๋ยวเอฟ
ขั้นศูนย์มาอื
ซี แบง คือสี่สองนี่เด่นกว่าศูนย์แปด
ม แมน
นะครับ สี่สองเด่นกว่าศูนย์แปดเอานี่ครับ
ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้า
นี่คือตัวเลขของคุณยายนางนะครับผมล่าสุดนะครับตัดศูนย์แปดครับผมแล้วก็เพิ่มตัวเด่นเข้าไปก็คือ
อืม
สี่สองเนาะ
จ้า
ส่วนศูนย์สอง ศูนย์สี่กับศูนย์ห้ายังคือเก่า
จ้า
มาดนี่คุณยายบอกว่า เอามาที่บนก่อนกระสันเนาะมาเริ่มต้นจากบนก่อน
เออ จ้าจ้าบนเอาแม่คือมักสามหาไปหาสามแท้
มักหาสามแห้งบ่
บ้านนี้ เออผู้นี้คือว่า เอาตัวนี้เปียงแม่
เอา
อีนั่งอยู่บึงกันก็ว่าเอาตัวนี้เปียงแม่ว่าซั่นแต่ว่ามักมักหาสามแหม
เอากระสร้างเพิ่นนะเนาะ อยู่ที่คุณยายอะเนาะ ครับ
มักหาสามหลายหลาย
ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณยายนางนี่ครับ
แมนแมนแมน
เอาตาม
อืม
สูตรคุณยายนางเอาตามความชอบของคุณยายนาง
จ้า แมน
เนาะ
จ้า
บนเด่นห้ารองเก้า
จ้า
ให้ว่าหานี่คุณยายบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยแมันบ่
แมน
โอ้ย หามาล้านเปอร์เซ็นต์ครับให้ว่ามั่นใจมากๆงวดนี้
จ้า จ้าจ้า
เนาะ
เออ
มานี่
<coughs>
ตัวจับคู่นี่ห้าศูนย์ห้าสามห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเก้า
จ้า
ให้ว่ามักหาสามแห้งอีหลีงวดนี้
แมนหาสามมักแข้งอีหลีคือจังศูนย์หาแม่นาย
ครับคือจังศูนย์หานี่บ่ครับ
เออคือจังศูนย์หาดีใจ เอาเด็กหาสามเหมียงคือดีใจปานนี้ว่าคือศูนย์หา
อืม
เดี๋ยวคันแม่แม่ซื้อน่ะบ่ เมดนี่ซะนี่แต่ว่าลูกบ่ให้ซื้อ
โอ้ศูนย์หาว่างันน่ะ
เออ
มักแห้งค่ะ
มักแห้งแต่ว่าลูกบ่ให้ซื้อ
โบ ครับอ๋อ
คันแม่ปล่อยเลขแล้วแม่อย่าไปซื้อเด้อมันสิขัดดวงลูกว่า
ครับ โอ้ให้เอฟซีเพิ่นถือกซะ
ก็ได้บ่ได้ซื้อ จ้าจ้า
ค่ะผู้เพิ่นได้
เบิ่งดูลูกข่อยก็ได้
คันเพิ่นได้โชคเพิ่นก็สิมาเฮ็ดบุญน้ำดอกจังซี่บ่
แมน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 เออจังซั่นน่ะ
กะ แม่นอยู่ครับคุณยายแม่นความลูกสาวของคุณยายนั่นละ
อืม
ไอ้ตุ้นซื้อมาอย่างนี้จะมาเฮาอยู่นี่
บัก ตุยตุย
ตุยตุยไปไกลๆจังเว้ย
เออ
อืม
มันเห็นแม่มันผุนที่โอ้ยายยายพุ่นพุ่นพุ่น
ครับ มานี่คุณยายครับ
เออ
โอ้ <laughs> เอาไปไป
เอาก็อยู่ <laughs> อยู่นี่เนาะมันก็ม่วนจังซี่ล่ะเนาะ
โอ้ย <laughs> งวดที่ผ่านมานี่ให้ว่าคุณยายนี่มักเลขศูนย์หามักจนพ่ออยากเอาไปกอด่นอนกอดดม
แม น เออเออเออพุ่นน่ะอันแล้วศูนย์ไอ้ห้าเก้าแม่นบ่เก้าห้ากับศูนย์
ครับ ครับ กับศูนย์หา
ศูนย์ห้าน่ะ
ครับ
บอกเบิดผู้ใดโทรมาบ้านหลวงป่อถึกหมดบ้าน
เบิกเมิดบ้านอืม
เออมาว่าอีแม่ได้เลขตัวไอ้นู่นนั่นนี่แม่ก็เขียนให้
ครับ
บ้านน้องบัวานมุ่นก็เขียนให้สองตัว
ครับ
บ่มีดวง
อืมแมนแมนนะครับแมนแมนผู้เพิ่นบ่มีดวง
ซื้อบ่ได้ คันคนบ่มีดวงซื้อบ่ได้เด้อ
บ่ซื้อ
<coughs> บ่ซื้อบ่ซื้อ
บ่ซื้อพร้อม แม่นเฮาเขียนให้ก็บ่ซื้อ
แม่น ซื้อแล้วก็บ่กลับ
ครับบาดนี้ สำหรับงวดนี้ครับผม
อืม
ห้าสาม
แม่น
คุณยายมักแห้งแห้ง
เออมักแห้งแทบก็สองสี่
ครับ กับสองสี่บ่ครับ
<laughs> กับสองสี่กับศูนย์สี่น่ะมักแห้งเพราะว่ามันเด่นสี่นาย
มันเด่นสี่
แม่น มักแห้งแห้งกันบ่มาศูนย์สี่ก็คือสอง
ครับ
สี่สองนะ
อุ้ยเดี๋ยวจะฝากด้วยครับบัดนี้คุณยายถ้าคุณยายนั่งมักแห้งไปนี่ขอผมเน้นคักๆอีกแน่เถอะเอ้า
แม่น เอาสี่สองว่าซั่น จี
มักแห้งหลาย
สองว่าสันห้ามากมักแห้งโพดเออ
อันนี้ก็เอา
จ้าจ้าจ้าตัวนั่นบุญจ้า
เอายังซีโรดเพราะว่ามักแห้งหลายเนาะ
แมนเพราะว่าแม่บ่บ่บ่ได้เลขสามตัวดิ
เอา สี่สองสี่สองนี่ก็มักแห้งด้วยกันบ่
แมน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 
ศูนย์สี่เลยครับ
เอาศูนย์สี่กะเอาเป็นตัวร่องซะเพียงนาย
เป็นตัวรองเนาะ
จ้า
ตัวมักแห้งนี่คือสี่สองเอา
จ้า
นี่ครับ เปลี่ยนตัวเน้นจากต่องวดนะครับ
อืม
สำหรับล่างเนาะล่างนี่คุณยายนางบอกว่าเด่นซีร่องศูนย์
อืม
ให้ว่าซีนี่ล้านเปอร์เซ็นต์
จากที่มาบ่มานะเฮาก็ได้ว่าเฮา
เนี่ย
เออเฮาก็ได้ว่าเอา เขียนไปสี่สองสันว่าเป็นศูนย์สี่
บ่แม่
แต่สี่มาล้านเปอร์เซ็นต์นั่นเนาะ
อ๋อ
สี่มาล้านเปอร์เซ็นต์จากสี่มาสี่นี่คือสี่มาสี่นี่ประมาณนี้นะนาย
อ๋อก็ว่าจังสันแน่ ให้ว่าสี่นี่มาล้านเปอร์เซ็นต์
จ้า
โอ้ยเนาะจักสีมาบ่มาวันนี้ว่า
จากสี่มาบ่มามาศูนย์หรือละบ่ว่า
ครับ
โอ้ยเนาะ
ให้ว่าบนนี่มักหาสามแห้งมากๆส่วนล่างนี่คือ
แมน
ชุดที่ให้ไปต้องงวดบ่มีเลขสี่สองเด้
บอเพราะว่าเอาตัวนี้ค้านไว้ไหน
บาทนี่ ครับ บาทนี่ศูนย์แปดบ่มาแท้ขีดทิมแล้วครับขาทิมเลยเอาไปทวงน้ำแล้วเรียบร้อย
เออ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 
นะครับสิเอาไปต้มยำน้ำแกงทางไหนก็เอาไป
เออเอาสี่สอง
แต่ว่าสี่สองนี่พลาดบ่ได้เลยเพราะว่ามักพ่ออยาก
แมน มาก
อยากออกมา ตบมาแต่งผุนเราไปเนาะคุณยายเนาะแม่นบ่
จ้า
ปานนั้น
อืม
<laughs> นะครับตอนนี้คือสี่สองนะครับเป็นตัวเน้นครับผม ให้ว่าถ้า เอฟ ซี ท่านใดฉีด เลือกจับลอตเตอรี่นี่คือ ศูนย์สี่ไอสี่สองนี่คือจับได้เลย
เอา แมนที่สองกับหาสามนี่จับเลย
จับได้เลย
เออสิเป็นล่างหรือเป็นบนก็เอาไว้ตรงนั้นก่อนแม่นบ่
ครับ อัพเอาไว้สกอนเนาะก็คือจับได้เลยหาสามกับสี่สองนี่
แมน เอออันนี้มันมันคือว่ามันบ่มัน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 บ่เป็นโค้งโค้งกลาง
ครับ
โค้งกลางโค้งสุดท้ายดิสรุปเที่ยนึงก็คือสุดท้ายแม่นบ่
ครับ แล้ววันนี้คุณยายผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งตัวเลขคุณยายนางเนี่ย
อืม ว่า อืม
เข้าตัวเน้นดูดู
อืม
เข้าตัวเน้นบ่อยมาก
อืม
งวดหนึ่งหก งวดหนึ่งเจ็ดกับหกหนึ่งอ่ะ
อืม งวดนี้เก่าเก่าเก่าแปดกับศูนย์ตี
เข้าตัวเน้น งวดนี้กับเข้าศูนย์หาเข้าตัวเน้นพร้อม
เออ ศูนย์
งวดที่ผ่านมาบางหัน
ศูนย์ห้ากับแปดศูนย์
ครับให้ว่าเข้าตัวเน้นบ่อยมากตัวที่วงกลมให้แดงๆนี่แหละ ถ้าถ้า เอฟ ซี ท่านใดตามคุณยายนางนี่ถ้าทุนหน่อยนี่ซื้อแต่ตัวที่วงนี่แหละครับ
แมนแมนแม่ก็วางสั่นแล้วแม่
เนาะบ่ถืองวดนี้ กะกะถืองวดหน้า
เอา แมนรออีกนะรอแป๊บแม่นบ่แม่ก็บอกบอกเขาเจ้าบ่เสียเฮาดอกนาย
ครับ ครับบ่ ผมผมสังเกตมาหลายงวดแล้วตัวเลขคุณยายนางนี่เข้าตัวเน้นวงแดงๆนี่บ่อยมากอีหลี
แมนแต่ว่าเขาบ่เสียเฮาแหม
นะครับ กาบุญไผบุญมั่นครับคุณยายบ่เป็นหยัง
แมน ก็วางสั่นตัว
ครับคุณยายนี่ทำหน้าที่ของคุณยายอย่างดีที่สุดแล้ว
แมน
ครับ
โอ้ยเนาะว่าสั่น เออเดี๋ยวอะโหลย่านางบ่จ้าอ้ายย่าเจ็บท้องแม่วะ
<laughs> อ่ะ
เอาว่าเจ็บเป็นจังไหนเพราะว่า บ่กลับ
โอ้
เออหรือว่าบ่บอกบนบอกล่างเอาอีลูกสาวขอยอยู่บึงกาฬมันแหงคักตัวมันสามซื้อเลขตัว
บ่ บ่
บ่ได้สิงวดนี่นะแม่ว่าซั่น
อ๋อ
อันแม่ว่าซั่นว่านะอันรับสายอีนางซัวเด้อเด้อวัน
โอ้ว่าให้เจ้าของบ่ <laughs> โอ้ยคนนี้ยังว่าให้เจ้าของก็เป็น
เออว่ารับสายอีนางซัวเด้อเด้อแม่วัน
โอ้ย ครับ
เอาแม่บอกว่าเอานางเจ้าให้ละเบิดตัว เลขทางอื่นละเอาเลขแม่มันบ่
อืมครับ
งวดนั่นนะมันศูนย์หกสองงวดมันบ่
ครับ แม่น
มันก็มาเอางวดรุ่นนี่มัน
ครับ
อันมันอันเอารถไปไปเข้าไฟแนนซ์งวดรุ่นมันแก้ได้หมด
ครับ
อืมแต่งวดว่างหันนะบ่ รับสายอีนางซัวได้เด้อแม่วันยายว่าซั่นแม่ว่า
<laughs> คือคุณยายจังซี่เอฟ
อืม
ซี น่ะเพิ่นก็เพิ่นติดตามคือเพิ่นติดตาม YouTube นี่ติดตาม
อืม แม่น
ติดตามหลายสำนัก
อืม
นอกจากติดตามหลายสำนักแล้วก็ติดตามหลายช่อง
อืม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  อืมอืม
มานี่พ่อ หลายช่องก็มีทั้ง สกลแน่ทั้งบุรีรัมย์ทั้งกรุงเทพ้กรุงไทยเอามา
โอ ยหลายโพดหลายเดียนายบาดหลายโพดหลายเดียแม่ก็เบิ่งคือกัน
บานี้ก็ว่าสิเอามาเปรียบเทียบเอามาย่อยใช้กันแต่ว่ามันบ่แม่นจังซั่น
อืม
นะครับ ที่จริงนี่ตามหลักแล้วเนี่ยถ้าอยากถูกเนี่ย
ให้จับหลัก
สำนัก สำนักไหนที่แม่นเนี่ย
เออ เออจับหลักไว้อืม
ตามสำนักนั้นสำนักเดียวถ้างวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าก็ถูกอย่างอย่างเต็มที่
แม่น
ให้ว่าเพิ่นหลุดเนี่ย เพิ่นก็หลุดงวดเดียว
แม่เพราะว่าขั้นรุดโค้งงวดเดียวเท่านั้นต่อไปก็คือเขาแม่นบ่
ครับ ครับเลขคุณยายนางหลุดแค่หลุดลวดงวดเดียว
เขาเจ้าเขาเจ้าบ่ฟังเฮาเขาเจ้าบ่ฟังเฮา
นะกะ
อืมเขาเจ้าบ่ฟังเฮา
คือคือว่าล่ะคุณยาย
คือหลวงไผหลวงมันแค่นั้น
คือช่วงที่แบบ ช่วงต้นงวดเนี่ยสิคิดได้อยู่เด้
อืม
สิคิดได้อยู่แต่ว่าพอเริ่มเลขใกล้สิออกเอาแล้วดิบานี่หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง
อืม อืม เออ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 แม่นแม่น
<laughs> บ่ต้องว่าทั้งอื่นหรอกครับผมก็เป็นคือกัน <laughs> บอกเอฟซี
อย่าว่า
ได้อย่าของเฮ็ดบ่ได้คือกันครับคุณยาย
เออแต่ว่าอันงวดบางแล้วเนาะศูนย์ห้ากับเก้าห้าน่ะเนาะ
ครับ
ตั้งแต่งวดแรกยันงวดสุดท้ายเอออันช่วงแรกจนช่วงช่วงสุดท้ายเนาะ
ครับ
แม่นะ
อืม
<coughs> อุ้ยว่าซั่น
เออ
ลูกก็ลูกก็ว่าเอ้ยอย่ามาเจ็บหอยเจ็บปูอยู่นี่บ่
เออ
อืมถ่ายอยู่หั่น
<laughs> เอาบาดนี้ก็ ถือว่าได้ตัวเลขที่ชัดเจนแล้วนะครับคุณยายนางฟันแล้วล้านเปอร์เซ็นต์บนห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์และ
แม่น
ห้าสาม นะครับ
อืม
หักแห้งปานศูนย์หาเลยนี่คือเลขบน
อืม
ส่วนล่างนะครับสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับตัวที่ฟันล้านเปอร์เซ็นต์อ่าตัวจับคู่นี่ฟันล้านอยู่บอกคุณยาย
เออ จ้าจ้าฟันลาดนูด
ตัวจับคู่นี่ก็ฟันล้านเลยเนาะ
แมน
เอาล่างสี่สองล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
อืม
เอาจังไรกับบัดนี้ก็รบกวนคุณยายนั่งซ้ำนี่ละจังไรก็ขอบบุญขอบคุณคุณยายหลายๆครับผม
จ้า